นี่ก็เป็นวัน ที่8แล้วมั้ง 9แล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ ก็ ตื่นมาทำอะไร <laughs> ตื่นมาวันนี้จะมีม็อบเนาะ ก็ตื่นมาคุยกับเพื่อนๆ เรื่องการจัดการอะไรก็แล้วแต่ มากมายก่ายกองที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้ดีใจมาก เพราะว่า คน subscribe ในช่อง Hello I'm from Prison ของเราครบ 1,000 subscribe แล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กันกับกอบนะคะ กับการกักตัวกับคนที่ติดโควิด นะคะ ว่าความจริงแล้วมันเหมือนกับการติดคุกหรือเปล่า ก็จริงๆเอาก็จริงมันก็ไม่เหมือนหรอก แต่มันก็มี คือมันก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียว แต่มันก็คล้ายๆอยู่บ้างบางอย่างอะไรเงี้ย นอกจากเรื่องที่แบบว่าเราออกไปไหนไม่ได้แล้วมันก็จะมีเรื่องแบบการดีลกับคนที่เราอยู่ด้วยอะไรเงี้ย คือช่วงที่ผ่านมาก็มีปัญหา คือ จะว่ากักตัว ไปซะทีเดียวก็ไม่ใช่ เพราะว่า เขาก็ยังไปเอาของจากน้องได้ตอนที่น้องมาเยี่ยมใช่ไหม แล้วก็เมื่อวานก๊อฟก็ไปธนาคารมา เพราะว่าป้าที่อยู่ด้วย ก็คือก๊อฟก็โอนค่าเช่าให้เขาใช่ปะ แล้วเขาก็มีปัญหาคือเขาให้เลขบัญชีมาผิดตั้งแต่วันที่31 แล้วทีนี้ คือแบบนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ นี่มันวันที่5ที่4แล้วเมื่อวานเนี่ย แล้วแบบเขาก็เพิ่งมารู้ว่าเขาแบบเลขบัญชีผิดอะไรเงี้ย ก็ต้องไปเคลียร์ที่ธนาคารอะไรแบบนี้ แล้วป้าก็ยังไม่ได้ผลตรวจ คือป้าก็ยังไม่ได้รับผลตรวจว่าป้าติดหรือเปล่า คือถ้าสมมติว่าป้าคนนี้ ติดโควิด ก๊อฟก็มีสิทธิ์ติดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก๊อฟต้องกักตัวเพิ่มอีก14วัน เพื่อที่จะดูอาการว่าก๊อฟติดโควิดหรือเปล่า แล้วค่อยไปตรวจใหม่ คือแบบ โอ้ ชิบหาย คือเขาไม่ค่อยดูแลตัวเองกันเท่าไหร่อย่างที่บอกอะแหละ เอานะ คิดว่า เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไป ก็เริ่มอีก7วันใหม่อีกทีหนึ่ง นะ
เย้ เสร็จไปแล้วนะคะกับม็อบหน้าเรือนจำวันนี้ดีใจดีใจที่ทุกคนจัดม็อบได้ภาพออกมาสวยงาม แล้วทุกคนก็กล้าหาญมากแม้ว่าคนเราจะน้อย แต่ว่าสนุกมากเลยคือ น้องส่งรูปมาให้ดูคือเรือนจำแม่ง พกรถมาด้วยอะพกแบบรถฮัมวี่มาด้วยอะไอ้เหี้ย แกงหม้อใหญ่มากอะคือแบบ เรือนจำเล่นใหญ่มากอะคือแบบว่าคิดว่าครั้งหน้าถ้าหากว่าเราอะ จะจัดอีกใช่ปะ เราเรือนจำก็คิดว่าอาจจะมาน้อยแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรามาเยอะขึ้นมามันต้องตกใจแน่นอนอะคือแบบ แต่เราก็คิดว่าจริงๆแล้วแบบ คนอาจจะไม่ค่อยสนใจ เรื่องประเด็นของนักโทษเท่าไหร่หรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเร็วเกินไปหรือว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็ น่าสนใจน่าสนใจเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีเหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็ค้นพบว่าจริงๆอ่ะไอ้เสื้อคลุมประมาณเนี้ยไอ้เสื้อคลุมขนๆอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้เอาไว้ใช้คลุมอาบน้ำเว้ย คือดูมันจะเป็นเสื้อแบบว่ามีขนปุยๆฮะ มันไม่ได้เอาไว้คลุมอาบน้ำมันเอาไว้ คลุมเวลาหนาวนี่ไงเหมือนเวลาที่เราแบบว่า แบบต้องห่มผ้าเหมือนที่เราต้องห่มผ้าใน ตอนเด็กๆใช่ปะอันนี้เราก็ไม่ต้องห่มไง เราก็ใส่เป็นเสื้อคลุมไปเลยก็เหมือนเราเอาผ้าห่มมาใส่ตัวอย่างเงี้ย เพิ่งเข้าใจวันนี้เองคิดเข้าใจว่าเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำมาโดยตลอดไม่เคยเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันคือเสื้อกันหนาว ที่ใส่อยู่บ้านเฉยๆ เห็นป้าที่บ้านเขาใส่ ก็เลยว่าป้าใส่เสื้อคลุมอาบน้ำอยู่ในบ้านทำไมวะ อ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่เสื้อคลุมอาบน้ำมันเป็นเสื้อกันหนาว อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งก็ต้มซุปไก่กินแล้วก็ อยู่กับม็อบ อยู่กับงาน exhibition ที่เป็นความหวังของฉันที่เบอร์ลิน แล้วก็ อะไรอีกวะ แล้วก็กำลังเขียนอะ แต่ว่ามันยังเขียนอะไรไม่ได้เพราะว่าคิดว่าคงต้องแบบว่า ตกผลึกอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนอะก่อนจะ เขียนทุกอย่างออกมาได้จริงๆ อันนี้ก็เป็นแบบtake note ทิ้งๆขว้างๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวจะไป ออกแบบหน้าแอปพลิเคชันของตัวเองต่อ เรียนหลายอย่าง ทำหลายอย่าง หลายสิ่งนะ โอเค วันนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้น เพราะว่าป้าที่เขาเป็นโควิดเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยแล้ว ก็ไม่อาจจะแบบไม่ต้องระวังตัวมากเท่าไหร่ แต่ว่าอันที่สำคัญก็คือยังต้องระวังตัวอยู่ เพราะว่าป้าอีกคนนึงเขายังไม่ได้มีผลตรวจ ถ้าเขาได้ผลตรวจปุ๊บอะเรา จะ ถ้าเกิดว่ามันแบบเขาไม่มีเชื้อก็ดีไป แต่ถ้าเขามี ฉันจะกลับมาเครียดอีกรอบนึงแน่นอนค่ะ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนอนจะมา say good night แฮ่ ก็ถ่ายให้มันดูแบบ ตื่นเต้นอะไรไปแต่จริงๆแล้วคือวันนี้ซักผ้าเห็นปะเสื้อคลุมสีชมพูอ่ะของฉันแล้วก็เสื้อสีม่วงของฉันวันนี้ก็เป็นวันแดดดีแต่ว่าจริงๆอ่ะควรจะซักผ้าตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่ว่าแบบ ก็นั่นแหละก็คิดก็ทำอย่างอื่นก็เลยไม่ได้ซักนะคะ ก็เลยซักผ้าก่อนออกไปตอนนี้ก็พอเงาตึกมันบังใช่ปะมันก็แดดมันก็ไม่มาละแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวแดดก็มาก็ตากซักแล้วก็ตากข้ามวันเดี๋ยวแดดอีกเช้าหนึ่งมันก็ทำให้ทุกอย่างแบบว่าสว่างไสวเอง นั่นแหละ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมใช่ดิ เอ้ยกล้องนั่งไม่โฟกัสกล้องโฟกัสละประมาณนึงก็ ใส่แมสตลอดเวลาที่อยู่ที่บ้านนะคะดูเดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้ที่เอามาปลูกแล้วแบบว่า มัน ออกดอกเสร็จอะคือตอนที่เราซื้อมามันออกดอกใช่ปะแล้ว พอแบบ มาถึงเรา มันออกดอกอยู่ได้ประมาณแบบ 3-4 วันแล้วมันก็แห้งตายเราคิดว่าแบบ มันเป็นไม้ที่ เติบโตแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็แห้งตายเดี๋ยวไปดู อ่ะนี่ เนี่ยดูดิ มันแห้งตายไปแล้วอ่ะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจ ก็ทำกับข้าวในบ้านอีกแล้ว เพราะว่าพอเริ่มสายๆป้าเขาก็ตื่นแล้วใช่ปะเราก็เลยแบบไม่อยากไปยุ่งในครัวมาก แป๊บๆก็พอวันนี้จะทำซุปอีกแล้วเป็นซุปไก่ปีกไก่นะคะลองซื้อมาให้
โอเค ก็หนึ่งสิ่งที่เริ่มจะเหมือนชีวิตในเรือนจำแล้วนะคะ ก็คือ การกินอาหารในแวร์นะคะ ในแวร์หรือ Tupperware หรืออะไรที่มันเป็น กระปุกพลาสติกแบบนี้ในคุกเขาเรียกว่าแวร์ทุกอย่างแม่งเรียกว่าแวร์หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยว เอาซุปใส่ในแวร์แล้วก็กิน คือจริงๆน้องซื้อถ้วยพลาสติกมาให้แต่ว่ากลัวว่าซุปมันจะร้อนเกินไปมัน จะใส่ได้ไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาใส่แวร์ดีกว่ามันน่าจะทนทานมากกว่านะคะ
นี่ก็เป็นอาหารนะคะ กินอันนี้แหละ โอเคแล้วอีกทักษะวิชาหนึ่งที่ได้มาจากคุกในการใช้ กับโควิดนะคะก็คือนี่เลยเพิ่งทำเมื่อวาน นี่เป็นน้ำยาล้างจาน แล้วก็มาใส่ขวดสเปรย์แบบเนี้ย เพราะว่าในคุกอะค่ะมันจะมีที่ขายแบบขายน้ำหอมที่มันเป็นขวดสเปรย์ใช่ปะแล้วเราอะทำยังไง เราก็ ใช้อันนี้แล้วก็ฉีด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 เข้าไปที่จานชามช้อนนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู ก็ฉีดเข้าไป โอ๊ยอันนี้มันยังไม่ได้เปิดก็เลยยังไม่ได้ใช้ โอ๊ย เอ้าไม่ติด ติดสิ เอ้าไม่ติดซะงั้นนะ โอเค สมมติน้ำยาล้างจานใช้ไม่ได้ผล คนคุกทำยังไงในกรณีที่ไม่มีน้ำยาล้างจานเห็นไหมฉันมีทักษะทิชชู่ค่ะ เวลาเราพับทิชชู่ใช่ปะเราจะพับสามส่วนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแบบเนี้ยเอาซ้อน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 กันไว้ ทีนี้เราก็ใช้ทิชชู่เนี่ยแหละค่ะเช็ดมัน เช็ดแบบนี้ คือในคุกมันไม่ได้มีน้ำให้ล้างเยอะแยะ เข้าใจปะเราก็เช็ดคราบมันเศษอาหารออกไปจากช้อนหรือจานชามของเราก่อนนะคะ แล้วก็ เช็ดไปเรื่อยๆแล้วก็เอา นี่ก็เช็ด ให้สะอาด เช็ดให้มัน สะอาดสะอาด คือเช็ดให้มันไม่มีคราบเศษอาหารติดเฉยๆแหละเอาเข้าจริงอ่ะคือมันถามว่าสะอาดไหมมันก็ไม่ได้สะอาดเข้าใจปะคือมันเป็นแค่การเช็ดเศษอาหารออกไปเฉยๆทีนี้ ก็มีแบบว่า ของชิ้นใหญ่ เนี่ยอย่างอีแวร์นี้นะคะ ก็ใหญ่หน่อย ก็เช็ดไป เปลืองค่ะอยู่ในคุกเนี่ยน้ำมันน้อย แล้วก็ใช้ทิชชู่เปลืองเพราะว่าต้องใช้ทิชชู่อะเช็ดทุกอย่างตั้งแต่หน้า ยัน จิมิ ยัน จานชาม คือแบบ กระดาษทิชชู่เนี่ยแบบว่าเปลืองมาก คือขายดีไม่เทน้ำเทท่ามากนะคะถ้าอยู่ในคุก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ไป นี่นะคะ มันก็จะดูเหมือนสะอาดแต่ความจริงมันก็ไม่ได้สะอาดหรอกเข้าใจปะ แล้วจากนั้นนะคะ คนในคุกก็จะเก็บทุกอย่างไว้ในกล่อง อีนี่นี่เก็บไม่ได้อีนี่ไม่เอาใส่กล่อง ก็เก็บไว้แบบนี้เก็บในกล่องแล้วก็เอาใส่ตู้ล็อกเกอร์ไว้นะคะนี่ก็เป็นทักษะในคุกที่เอามาใช้ในช่วงกักตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาออกไปล้างตอนที่ไม่มีคนอยู่ ตอนที่แบบทุกคนนอนหมดแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่อยากเดินสวนแล้วก็ไม่อยาก ใกล้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้แต่ทำไมขวดอันนี้ใช้ไม่ได้อ่ะเพราะอะไรอ่ะ มันจะใช้ได้ไหมอ่ะวิ มันเริ่มใช้ได้แล้วอ่ะ ลอง <gasps> ใช้ได้ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยก็คือเราเอาฉีดแบบนี้ใช่ป่ะคะเอาฉีดลงไปที่ภาชนะที่เราจะล้างแล้วก็เอาอันนี้เช็ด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  ถามว่าสะอาดไหม มันก็จะมีกลิ่นน้ำยาล้างจานนะแต่ว่า หลังจากนั้นนะคะพอเราเช็ดเสร็จใช่ปะอันนี้คือในกรณีของคนที่แบบมีสตังค์ซื้อน้ำยาล้างจานหรือว่ามีเวลาพอที่จะเอาจานไปล้างก็ใช้แบบนี้ก็ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่าทีเดียวอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันไม่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานนึกภาพออกปะ เก๋นี่แหละชีวิตติดคุกติดโควิดอยู่นี่ละจ้า โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกัน